ประมาณ สี่ร้อย ปีที่แล้วบทกวีนี้จริงๆแปลมาประมาณสิบปีแล้วอะแต่ว่าไม่เคยได้เอามาอ่านแล้วก็ไม่เคยได้เผยแพร่ ก็นะครับบทกวีนี้คือ Ode to a Nightingale ก็คือหมายถึงว่า คีทส์คุยกับนก Nightingale อะมันเมา ครับ ใจข้าเจ็บ แล้วความด้านชาอันซึมเซาก็ทิ่มแทงผัสสะแห่งข้าคล้ายเฮมล็อกเพิ่งดื่มด่ำ หรือดังฉีดฝิ่นไร้รสสู่กระแสกาย หนึ่งนาทีผ่านพ้น จึงจมดิ่งสู่ลิตี้ จะด้วยริษยาโชคชะตาอันสุขสมของเจ้าก็หาไม่หากแต่สุขจนเกินไปในความสุขแห่งเจ้า ซึ่งเจ้าเทพาปีกบางเบาแห่งไพรพฤกษ์เจ้าเอ๋ยณดินแดนอันมีเสียงไพเราะ แห่งเขียวชอุ่มของต้นบีชและร่มเงาไร้จำนวน ขับขานลำนำคิมหันด้วยกังวานปลอดโปร่ง โอ้ แด่เหล้าองุ่นเพียงอึกหนึ่ง ซึ่งถูกแช่เย็นไว้แสนนานในหลุมลึกใต้พิภพ ลิ้มรสบุปผาชาติและถิ่นทุ่งเขียวขจี เริงระบำดนตรีแห่งโปรวองซ์ หฤหรรษ์ในเปลวแดด โอ้แดดจอกจะงอยอันปริ่มปรีด้วยวัยจากแดนใต้ ปริ่มปรีด้วยสัจจะ ฮิปโปครีน เรื่อเขินขวย ด้วยเม็ดฟองกระพริบพรายเกลื่อนขอบกับริมฝีปากแต้มเจือสีม่วงช้ำ นั่นข้าอาจดื่ม ละทิ้งโลกโดยเหลียวมองกับเจ้า เลือนหายในหม่นมัวแห่งไพรพฤกษ์ เลือนหายสูญสลายและลืมเลือน ทุกสิ่งเจ้าเคยได้ล่วงรู้ในหมู่แมกไม้ ความเหนื่อยล้าป่วยไข้กังวลใจ ณ ที่แห่งนี้ที่ซึ่งผู้คนนั่งฟังคำโอดครวญของกันและกัน ที่ซึ่งอัมพฤกษ์สั่งผมสีเทาโศกเศร้าปลอยสุดท้ายล่วงหลุด ที่ซึ่งเยาว์วัยเปลี่ยนเป็นซีดจาง ผอมบางดุจผีแล้วตาย ที่ซึ่งมิอาจคิดเป็นอื่น เพียงปริ่มปรีด้วยโศกา และสิ้นหวังจนดวงจนดวงตาถ่วงด้วยตะกั่ว ที่ซึ่งความงามมิอาจรักษาดวงตาชวนประกาย และรักครั้งใหม่มิอาจถนอมไว้ได้เกินวันพรุ่ง ไป ไปสิ ด้วยข้าจะเหินไปหาเจ้า มิใช่บัคคัสกับสหายเป็นผู้ควบขับ แต่เป็นปีกที่มองไม่เห็นของกวี แม้สมองทึมทึบจะสับสนและรั้งฉุด ได้เคียงเจ้าแล้ว นุ่มนวลนั้นคือราตรี และโชคดีเทพีจันเจ้าประประทับบัลลังก์ รายล้อมด้วยหมู่ดาราบริวารแห่งนาง แต่หนแห่งนี้กลับไร้แสงสว่าง แยกขาดจากสวงสวรรค์ด้วยลมเย็นโชยพัด ลอดสุมทุมพุ่มพฤกษ์ ผ่านพัดเส้นทางคลึ้มตะไคร่ มองไม่เห็นมวลบุปผาแทบบาทา หรือสิ่งใดบนคาคบระรินกลิ่นบางเบา แต่ในอนธการอันหอมหวาน ยังใคร่ทรายกลิ่นหอม อันเกิดด้วยฤดูผันผ่าน นั่นต้นหญ้า นั่นพงพุ่ม นั่นผลต้นผลไม้ป่า โอ้ฮอทอนดอกขาวกับเอ็กกันทีนแห่งแห่งถิ่นทุ่ง รีบเร่งโรยราหนอดอกวิโอลา สุมทุ่มด้วยพุ่มใบอีกบุตรคนโตแห่งกลางเดือนพฤษภา พุ่มมัสโรส ใกล้เผยอำพรางชอุ่มวายยอดน้ำค้าง หลอนเสียงพึมพังแมลงวันในคิมหันสนธยา มืดมิด มีค่าฟัง และหลายต่อหลายครั้งข้ากึ่งตกหลุมรักความตายอันบรรเทา ขานนามนุ่มนวลแห่งเขาด้วยสัมผัสแห่งเทพีศิลป์โปรดพาลมหายใจเงียบงันของข้าไปในอากาศ ด้วยมากยิ่งกว่าครั้งไหน ความตายช่างรุ่มรวย ดับสลายกลางราตรีมิเจ็บปวด ให้วิญญาณของเจ้าได้โรยริน ไหลล่องไปไกลแสนไกลในปิติสารนั้น แม้เจ้ายังขับขาน แต่กันของข้ามีอยู่กับเปลืองเปล่า เพลงส่งวิญญาณสูงค่าแห่งเจ้ากลับกลายเป็นก้อนดิน เจ้าเกิดเพื่อตายก็หาไม่นกอมตะ ไม่มีชนรุ่นใหม่หิวกระหายคอยย่ำเหยียบ ด้วยกังวานซึ่งข้าสดับในค่ำคืนนี้ ได้ยินดุจกันในคืนวันเก่าก่อนโดยราชันและจำอวด
No idea.
และบางทีเพลงเดียวกันอาจเคยเดินทางผ่านดวงใจเปี่ยมโศกาของนางรุธยามคิดถึงบ้าน ยามนางยืนอาบน้ำตาท่ามทุ่งข้าวโพดแปดถิ่น
Oh, ก็ดีว่า
และบทเพลงเดียวกันนั้นหลายคราอาจเคยร่ายมนต์แก่ช่องหน้าต่างอัศจรรย์
หลายปีแล้ว
อันเปิดเห็นฟองคลื่นแห่งท้องทะเลมากพยันในดินแดนเทพนิยายอันเดียวดายเดียวดายถ้อยคำอันเป็นดั่งระฆังเหวี่ยงข้าจากเจ้า คืนสู่ตัวตนอันโดดเดี่ยว ลาแล้วเอ่ยนางพูดนิมิตมิอาจลวงข้า ไม่สมดั่งคำร่ำลือแห่งนางพูดลวงตา อำลา อำลา ลำนำเร้าโศกของเจ้าเลือนไปช้าๆ ผ่านทุ่งหญ้าไม่ห่างไกลข้ามสายน้ำนิ่งนั้น จนเหนือเชิงเขาขึ้นไปแล้วบัดนี้ฝังลึกในลาดโล่งบนหุบเขาถัดไกลออกไป หรือนั่นคือมายา เป็นความฝันในยามตื่น หลีกลี้แล้วหนอดนตรีนั้น นี่ข้าตื่น หรือหลับไหล ขอบคุณครับ
โอ้